สวัสดีค่ะสำหรับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะของป .หนึ่ง เนาะเราก็จะมาทบทวนในเรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ ซึ่งก็จะมีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์นั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็จะมาทบทวนกันนะคะ ในแบบฝึกหัดเล่มนี้เลย อ่ะเปิดไปหน้าที่สิบนะคะ เรามาเรียงลำดับขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ดีกว่า ให้ถูกวิธีนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็จะนักเรียนเนาะเขียนตัวเลขลงไปในช่องวงกลมในแต่ละรูปภาพนะคะอ่ะ ในส่วนนี้คือเป็นการเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะอ่ะภาพแรกนี่เขากดอะไรเอ่ย ซี พี ยู ภาพที่สองกำลังเสียบปลั๊กไฟ และภาพสุดท้ายเป็นกำลังกดเปิดหน้าจออ่ะทีนี้ เราควรจะทำอะไรเป็นขั้นตอนแรกคะ เสียบปลั๊กไฟนั่นเองค่ะอ่าใส่เลขหนึ่งไปตรงช่องวงกลมตรงนี้เลย อ่ะแล้วขั้นตอนที่สองควรจะทำอะไรคะ กด ซี พี ยู นั่นเองค่ะ แล้วก็มากดเปิดหน้าจออ่าแล้วเราก็มาเขียนข้อความลงในช่องด้านล่างนะคะ ก็จะเขียนขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์ดังนี้เลย หนึ่ง คือเสียบปลั๊กไฟ นั่นเองค่ะ สอง กดปุ่มเปิด ซี พี ยู นั่นเอง แล้วสุดท้ายก็จะเป็นกดปุ่มเปิดจอภาพนั่นเองค่ะ อ่ะตรงนี้ถ้าเขียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูส่วนของการปิดคอมพิวเตอร์กันค่ะ การปิดคอมพิวเตอร์เนี่ย อยู่ดีๆเราจะไปดึงปลั๊กออกไม่ได้นะคะ เขาจะมีขั้นตอนในการปิดคอมพิวเตอร์นั่นเอง อ่ะตอนที่เราทำงานอยู่เนี่ย เรายังไม่ได้ปิดหน้าต่างของงานเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องกดปิดหน้าต่างก่อนแล้วค่อยๆทำตามลำดับขั้นตอนไปนั่นเองค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเป็นอันไหนคะ นี่ค่ะ เป็นการกดปิดหน้าต่างที่เรากำลังทำงานอยู่นั่นเองค่ะ อ่า ปิดโปรแกรมก่อนเลยอันดับแรกค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองทำอะไรคะ อ่า กดตัว Windows ตรงนี้ค่ะ ลากเมาส์ไปตรงตัวนี้แล้วก็กดเลย พอกดเสร็จแล้วมันจะขึ้นอะไรขึ้นมาให้เรา ขึ้นปุ่ม power ขึ้นมานั่นเอง คือปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม power อ่า แล้วก็ไปกดตรงนั้นค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า sleep shutdown แล้วก็ restart ขึ้นมา เราก็ไปเลือกกด shutdown นั่นเอง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย รอสักแป๊บหนึ่งให้คอมพิวเตอร์มันหยุดการทำงานนะคะ แล้วก็มากดปิดหน้าจอนั่นเองค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเขียนใส่นะคะ ด้านล่างเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ปิดโปรแกรมทั้งหมดที่ใช้งานอยู่ ขั้นตอนที่สองคลิกแถบอะไรเอ่ย คลิกแถบ Windows นั่นเองค่ะ แล้วขั้นตอนที่สามคลิกเลือก Power ค่ะ แล้วก็คลิกเลือก Shutdown ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือกดปุ่มปิดจอภาพนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนวางดินสอกันก่อนแล้วมาฟังครูสายพูดกันแป๊บหนึ่งก่อน เราก็จะมาเรียนในเรื่อง การใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะ ซอฟต์แวร์คืออะไรคะ ซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่สั่งให้คอมพิวเตอร์เขาอะทำงานอ่าซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยจะเป็นตัวโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะคะจะเราจะให้คอมพิวเตอร์เราทำงานเรื่องอะไรนั่นเอง อ่าทีนี้แล้วซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มีดังนี้เลย โปรแกรมประมวลผลคำค่ะ แล้วก็โปรแกรมกราฟิก โปรแกรมนำเสนอนะคะ นี่คือซอฟต์แวร์ที่เรามักจะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่ะไปดูตัวแรกกันค่ะ เป็นโปรแกรมประมวลผลคำนั่นเองค่ะ โปรแกรมประมวลผลคำเนี่ย ไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้ทำเอกสารต่างๆ อย่างเช่นรายงาน จดหมายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้มันก็มีโปรแกรมหลายโปรแกรมเลยนะคะ แต่ที่เรานิยมใช้กันจริงๆเนี่ยคือโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองค่ะอ่า Microsoft Word ค่ะนะคะ เราก็จะมี ส่วนประกอบดังนี้นะคะ เราเปิดหน้าต่าง Microsoft Word ขึ้นมาแล้วจะมีส่วนประกอบดังนี้เลยค่ะ ก็จะมีแถบเมนูนะคะ แถบหัวเรื่องต่างๆ อ่าแถบปุ่มควบคุมการทำงานแล้วก็พื้นที่สำหรับงานเอกสารต่างๆนะคะ อันนี้เราเรียกว่าโปรแกรม Microsoft Word ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ทำเอกสารต่างๆนั่นเองอ่ะต่อไปเป็นโปรแกรมนำเสนอนะคะ โปรแกรมนำเสนอมีไว้ทำอะไรคะ ไว้นำเสนอทุกอย่างเลยค่ะนำเสนอเพื่อถ่ายทอดข้อมูลเนี่ยให้คนอื่นเข้าใจค่ะ อาจจะเป็นข้อความรูปภาพอ่าเป็นกราฟเป็นเสียงวิดีโอต่างๆเลยเนี่ยนะคะ แล้วตัวที่ครูทรายกำลังใช้อยู่เนี่ยก็เป็นโปรแกรมนำเสนอเช่นเดียวกัน ทีนี้ปัจจุบันนี้นะคะ โปรแกรมที่เรานิยมใช้เลย จะเป็นโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ นี่ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆของเขาเลยนะคะ อ่า ก็จะมีแถบเมนูต่างๆ แถบหัวเรื่องปุ่มควบคุมการทำงานของเขา แล้วก็แถบนำทางในช่องนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับการทำงานค่ะ เราจะใส่อะไรไปก็ได้ค่ะ ใส่รูปภาพ ใส่ข้อความ ใส่วิดีโอ ใส่อะไรทุกอย่างได้หมดเลย อ่ะทีนี้มาดูโปรแกรมกราฟิกกันนะคะ โปรแกรมกราฟิกเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ทำงานเกี่ยวกับรูปภาพนั่นเองค่ะ บนคอมพิวเตอร์ ซึ่งเราสามารถจะวาดภาพอะไรก็ได้ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะเอามาทำใหม่มาตัดต่อใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะที่นิยมใช้ในปัจจุบันและสำหรับนักเรียนชั้น ป .หนึ่ง นะคะ น่าจะเคยได้เรียนตอนอนุบาลสามมาแล้ว ก็จะเป็นโปรแกรม Paint นะคะ รูปร่างหน้าตาของโปรแกรม Paint ก็จะเป็นแบบนี้เลย ทำอะไรอะเอาไว้วาดรูปนั่นเองค่ะ โปรแกรม Paint นะคะ เราก็จะ เปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมาทำงานวาดรูปอะไรประมาณนี้นะคะ ในหน้าจอของเขา อ่ะทีนี้มาดูการใช้งานซอฟต์แวร์กันค่ะ การใช้งานซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมต่างๆนี่แหละค่ะแต่ซอฟต์แวร์นะคะมันก็จะมีวิธีการเข้าออกจากโปรแกรมนะคะ ทีนี้ครูทรายจะเข้างานไปทำงานใน PowerPoint นะคะอ่าใน Word นะคะอ่ะตอนนี้เป็นหน้าจอ หน้าจอคอมพิวเตอร์ครูทรายเนาะ ครูทรายจะเข้าไปทำงานในโปรแกรม Microsoft Word ตรงนี้ ปกติบางคนหน้าจอของนักเรียนบางคนคอมพิวเตอร์บางบางตัวนะคะจะไม่มีโปรแกรมมาขึ้นข้างหน้าจอแบบนี้แต่ของครูทรายเนี่ยเอามาตั้งไว้ข้างนอกอย่างนี้เลย เราก็มองหาค่ะโปรแกรมที่เราจะทำนี่ไงเราเจอแล้วโปรแกรมนี้เราก็สามารถคลิกเข้าไปตรงโปรแกรมได้เลยค่ะ อ่ะต่อมาถ้าโปรแกรมมันไม่ได้อยู่หน้าจอทำยังไงล่ะ นะคะถ้าไม่ได้อยู่ในหน้าจอนักเรียนก็ไปคลิกตรง Windows แบบนี้อ่าเหมือนกันค่ะไปเลือกแถบ Windows ก่อน พอเลือกปุ๊บมันก็จะขึ้นอะไรมาให้เราต่างๆมากมายเราก็จะไปเลือกตรงคำว่า Microsoft Office นั่นเองอ่า แล้วก็ไปเลือกตรง Microsoft Word คือโปรแกรมที่เราจะทำงานนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้พอโปรแกรมทำงานแล้วอ่ะเราก็เริ่มทำงานนะคะเราก็สามารถเข้าไปในโปรแกรมแล้วก็ทำงานได้ต่อไปเรื่อยๆเลยอ่ะทีนี้มาดูหน้านี้กัน อ่ะเป็นการออกจากโปรแกรมแล้วการเก็บไฟล์นะคะสมมุติว่าครูทรายกำลังจะทำงานเนี่ยครูทรายเปิดโปรแกรมมาแล้วรูปรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะ รูปร่างหน้าตางานครูทรายแบบนี้เลยอ่ะครูทรายก็เริ่มทำงานเลยค่ะ อ่าแป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะอ่ะสมมุติครูทรายเปิดหน้าเอกสารมาแล้วทีนี้ครูทรายต้องการทำงานครูทรายก็จะพิมพ์ไปเลยค่ะ อ่ะพิมพ์เป็นชื่อแล้วกันเนาะ อ่าเรียบร้อยครูทรายพิมพ์เสร็จแล้วครูทรายจะเก็บงานจะเลิกทำและนี้ต้องการเซฟงานไว้ก่อนอ่ะเราไปตรงไฟล์ค่ะคลิกตรงไฟล์เลยแล้วก็มาบันทึกบันทึกเป็นจะเก็บงานไว้ที่ไหนล่ะครูทรายอาจจะเยอะแยะหน่อยนะลูกนะอ่ะครูทรายจะเก็บงานไว้ที่เดสก์ท็อปอ่ะไปเลือกตรงเดสก์ท็อปค่ะ แล้วก็ ชื่อจะใช้ชื่อว่าอะไรดีอ่ะชื่อนี้แหละอ่ะบันทึกไปเลยค่ะทีนี้เสร็จแล้วต้องการจะหยุดการทำงานนะคะไปตรงกากบาทนี้เลย กดเลยค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการออกจากโปรแกรมแล้วการเก็บไฟล์นะคะทีนี้มาดูการสร้างโฟลเดอร์กันค่ะโฟลเดอร์เป็นอะไรล่ะโฟลเดอร์คืออะไรโฟลเดอร์คือ เป็นกล่องกล่องหนึ่งที่เอาไว้เก็บงานของเรานั่นเอง อ่าเป็นไฟล์เรียกเป็นไฟล์ก็ได้เป็นโฟลเดอร์งานนะคะ อ่าอันดับแรกนะคะเราจะสร้างโฟลเดอร์งานเราต้องคลิกขวาที่หน้าจอหน้าจอว่างๆเปล่าของเราเนี่ยคลิกขวาเลยค่ะคือเมาส์เราจะมีปุ่มสองปุ่มนะคะเป็นปุ่มซ้ายและปุ่มขวาให้เราคลิกขวาปุ๊บมันก็จะขึ้นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาอ่ามันก็จะมี แถบข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะมีวิวมีอ่า sort by refresh อะไรพวกนี้นะคะ แต่เราจะสร้างโฟลเดอร์ให้เราไปดูคำว่า new อ่าแล้วคลิกคำว่า new ค่ะ คลิกมาปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาให้เราอ่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บงานนั่นเอง โฟลเดอร์คือกล่องเหลืองๆเราก็ไปเลือกค่ะ เลือกตรงนี้เลย อ่ะเลือกเสร็จแล้วจะขึ้นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาบนหน้าจอเรา หรือสามารถย้ายไปทำไว้ที่อื่นก็ได้นะคะโฟลเดอร์นี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ของเราว่าจะทำให้ชื่ออะไรนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้า สิบเจ็ด กันค่ะ อ่า เราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ชื่อไฟล์งานนะคะ ให้สอดคล้องกับหน้าต่างโปรแกรมหน้านี้แหละค่ะ โดยนำคำที่กำหนดเนี่ยไปเติมลงในช่องว่างนะคะ เขาให้มามีคำว่าชื่อสกุล อาชีพของฉัน อาหารที่ชอบแล้วก็สีที่ชอบอ่ะนักเรียนดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งหน้างานเนี่ยเขาเขียนว่านายชัยชนะรักเรียน นายชัยชนะรักเรียนเนี่ยนักเรียนว่ามันไปสัมพันธ์กับอะไรคะ ชื่อ อาชีพ อาหารหรือว่าสี ชื่อนั่นเองค่ะ เพราะมีคำขึ้นต้นเป็นนายชัยชนะรักเรียนต้องเป็นชื่อกับนามสกุลแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นชื่อสกุลค่ะ อาชีพไม่เกี่ยวแน่นอน อาหารก็ไม่ใช่แน่นอน แล้วสีก็ไม่ใช่แน่นอนนะคะ อ่ะถ้าเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้อสองกันค่ะ ข้อสองคำว่าข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ทอดเนี่ยนะคะ มันไปตรงไปสัมพันธ์กับข้อความที่เขาให้มามีคำว่าชื่อ อาหารอะไรพวกสีพวกเนี้ย นักเรียนคิดว่าข้าวมันไก่ทอดเนี่ย มันคืออะไรคะ อาหารนั่นเอง อ่า นะคะสำหรับวันนี้เราก็มีงานเท่านี้เนาะวิทยาการคำนวณนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
ใส่เลย นี่